สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรใหม่นะคะ อันนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมนะคะ
กิจกรรมสัมมนาค่ะ
กิจกรรม สัมมนา ก็คือเป็นรายวิชาที่เราแบบจะจบนะคะ เราต้องผ่านวิชานี้นะคะ ถ้าไม่ผ่านวิชานี้เราก็แบบจะไม่จบเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบ vlog นะคะ ชีวิตปี3นะคะ เท่าแล้วชีวิต <laughs> ชีวิตคนเฒ่านะคะนี่
ในสตอรี่เอามาให้
ก็ในห้องเราก็จะมี6คนนะคะ6หัวนะคะ เราก็สามารถจัดสัมมนาไปได้ เราก็ต้องรอดูวันนี้ด้วยนะคะ ว่าเราจะผ่านไหม <laughs> เพราะว่าเรามี6คนนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบรอ ตอนนี้ก็คือแบบห้องว่างมากเวอร์ดูดิ ยังไม่มีใครมาก็คือเรามาเช้ามาก เรามากัน7 โมงนะคะ ก็ นี่ตอนนี้อยู่ในห้องกัน3-4คนนี่มีเบนตี้เบนตี้มานี่หน่อย สาวสวยนะใช่ไหม อันนี้เบนตี้
ขาวจุมพูนะ
ขาวเด้
รูปไหนดีวะ
แบมแบมกับลูกเกดไปซื้อของนะคะทุกคน
รูปไหนดีวะมึง
รูปไหน เอ้ยเราจะอยากบอกว่าคลิปนี้เราสองคนเป็นพิธีกรด้วยนะคะ
เราเป็นพิธีกรคู่กันวันหนึ่งค่ะ
ก็มาดูกันว่าเราจะรอดไหม แต่ว่าเราก็ซ้อมมาดีแล้วเนาะ
ทำเต็มที่แล้วค่ะ
ค่ะ
ผลออกมายังไงไม่รู้ค่ะ
ก็
ดีเอารูปไหน เนี่ยรูปนี้
นี่สวยสวยรูปยุติธรรมก็สวยแท้
รูปนี้ รูปนี้นี่นะรูปนี้ก็รูปนี้
ตอนนี้นะคะ เพื่อนก็แบบ ก็รอเวลาก็ถ่ายรูปอยู่นะคะ นี่ก็คือตากล้อง เบนตี้เป็นตากล้องอันนี้ก็คือ สาวสวยพิธีกรสุดสวยแสนหวาน <laughs> นี่นะคะ ก็กิจกรรมตอนว่างๆเนาะ นี่นะคะ เพื่อนก็แบบยังไม่จบกับการถ่ายรูปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู เบรกที่เราเตรียมมานะคะ อันนี้นะคะก็เราก็เตรียมไว้สำหรับท่านวิทยากรแล้วก็คณะอาจารย์นะคะนี่ ก็จะมีกาแฟ แล้วก็มีเค้กนะคะ เค้กจะเป็นเค้กแบบนี้ น่ากินมากทุกคน มีฝอยทองเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าน่าจะเป็นสังขยาเนาะ นี่จัดไว้
A few moments later.
นะคะเราก็แบบได้เวลาแล้ว หอมมาก หอมมากเลยค่ะ เพื่อนสาววันนี้คือแบบ สวยกันทุกคนค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแผนกรับลงทะเบียนน้องๆนะคะ สาวสวยอะไรนะ
ค่ะสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ในนามของสาขาวิชาบริหารธุรกิจ วิชาเอกการเงิน ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนา
มึงยืนให้มันสมาร์ทเนี่ย
หัวข้อเรื่อง เส้นทางสู่การทำงานด้านการเงินค่ะ
ยืนหลังขดอยู่
วันนี้ดิฉันนางสาวจันทิราไหลหลัง
และดิฉันนางสาววิภาวดีศรีสง่าค่ะ
พวกเราทั้งสองคนได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานวันนี้ และในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอาชีพที่จะทำในอนาคตหลังสำเร็จการศึกษาไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรทั้งสองท่าน ที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ในการทำงานให้กับทุกๆท่าน เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ เลือกอาชีพที่เราต้องการทำในอนาคต แต่ก่อนที่จะไปพบกับท่านวิทยากรทั้งสองท่าน ดิฉันขอชี้แจงเกี่ยวกับกำหนดการให้กับทุกๆท่านได้ทราบกันก่อนค่ะ
ค่ะสำหรับกำหนดการนะคะ เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา ลงทะเบียนผู้เข้าร่วมโครงการสัมมนาทางการเงิน เวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 15 นาที พิธีกล่าวเปิดโครงการสัมมนาทางการเงิน กล่าวคำรายงานโดยนางสาวนาฏฤดีตอศรีประธานโครงการสัมมนา กล่าวเปิดงานโดยอาจารย์ดร.รัศมีเพ็ญนาครินทร์คณบดีคณะบริหารธุรกิจ ประธานในพิธีเวลา 9 นาฬิกา 15 นาทีถึง 11 นาฬิกา 30 นาที วิทยากรบรรยายเรื่องเส้นทางสู่การทำงานด้านการเงิน โดยนางสาวเบญจมาศเกียมภูเขียว และนางสาวพิริยางาหัตถี เวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีถึง 11 นาฬิกา 45 นาทีสรุปการสัมมนาเส้นทางสู่การทำงานด้านการเงิน เวลา 11 นาฬิกา 45 นาทีถึง 12 นาฬิกามอบของที่ระลึกแก่วิทยากรและเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะ ก็จะเป็นส่วนของพิธีการ ก็ขอเรียนเชิญนางสาวนาฤดีต่อศรีผู้รับผิดชอบโครงการได้กล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานสัมมนาครั้งนี้ ต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ
A few moments later.
คือตอนนี้คณะเรามี MOU อยู่ 3 บริษัท 1 สยามกลอเบอลเฮาส์มหาชนนะคะ แล้วเขาก็ให้โอกาสของคณะหัวหน้าเลยว่า ถ้าไปฝึกเขายินดีรับ 100%นะคะ แล้วก็หน่วยก้านอยู่ที่
ปวสถึงเอาป.ตรีไปเทียบเนาะสำหรับตอนที่พี่เรียนพี่บอกเลยว่ามันเป็นชีวิตที่มีความสุขมาก ได้ทำทุกอย่างที่อยากทำนัดอะไรพี่มาหมดเข้าเน้นเข้าร่วมไม่รู้ว่าใครจะนัดทำอะไรพี่มาหมด ไม่ว่าจะกีฬาสีหรืองานคณะงานอะไร ดึกดื่นขนาดไหนพวกพี่ก็อยู่ ตอนพี่เรียนกับน้องเนี่ยขนาดน้องเนี่ยพี่ไปสอบทุกสนามจริงๆค่ะ เงินที่กู้กยศมาจ่ายค่าสอบหมดไม่ได้ใช้ จริง
ไทย
พี่เอาไปสมัครสอบ
หาเที่ยได้ส่งรูปให้เรา
มันเป็นการลองภูมิทดลองความรู้ความสามารถของเรา อันไหนที่พี่ไม่เข้าใจคืออย่าไปเสียเงินซื้อหนังสือเป็นเล่มๆโหลดในเน็ตค่ะมีหมดเลย แล้วมันจะเป็นข้อสอบรุ่นใหม่ๆที่เหมือนกับว่าจะพาเราพัฒนาความรู้ความสามารถของเรา ไม่เข้าใจค่ะถามท่านอาจารย์
ไม่ได้จับการเงินเลย แต่มันมีข้อดีตรงที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาเห็นและโอกาสเรามาถึง ก่อนที่พี่จะฝึกงานจบประมาณเดือนนึงค่ะ วิจัยพี่ยังทำไม่เสร็จเลยนะ หัวหน้างานเดินลงมาบอกว่า ฝึกงานเสร็จแล้วเนี่ย ได้กลับไปเรียนต่อหรือเปล่า มันก็เป็นโอกาสของพี่นะตรงนั้นที่พอฝึกงานยังไม่จบเลย เขาจ้างทำงานต่อ พี่ก็เลยอยากจะให้น้องๆเนี่ย มองไปถึงอนาคตว่า ถึงแม้ว่าเราอาจจะได้ไปฝึกงานที่ไม่ตรงสายตรงสาขา แต่ถ้าเกิดเราทำงานดีปฏิบัติ เงินให้นะคะ เหมือนเราไปฝึกด้วยใจ แล้วก็เอาประสบการณ์ล้วนๆเลยค่ะ นี่คืออีกข้อหนึ่งกับของการไปฝึกงานที่ไปรษณีย์แต่ถ้าเกิดคนไหนเลือกที่จะไปฝึกงานที่เขามีค่าตอบแทนให้ก็แนะนำ
A few moments later.